สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นาทีนี้ความทุกข์ความเดือดร้อนของพี่น้องชาวไทยที่ประสบภัยน้ำท่วม ยังเป็นปัญหาใหญ่ที่ทุกคนให้ความสนใจนะคะ ผู้จัดและนักแสดงของช่องสามเองก็พร้อมที่จะหยิบยื่นกำลังใจเล็กๆให้เสมอ โดยวันนี้ค่ะนายมาร์คกับยายบีจากละครเรื่องรอยมารขอสงบศึกมานำทีมเองเลย
เรียกว่ามีเวลาว่างเมื่อไหร่นายมาร์คแห่งรอยมารบอยปกรณ์ขอลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทันทีค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้เจ้าตัวร่วมไปกับคณะของผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ช่องสามผู้จัดคุณตู่ปิยวดีและนักแสดงจากค่ายเวฟมีเดียทั้งแววมายุราและมหาชนชาวแฟลตตู่ภพธรนิวเคลียร์หันษาลงพื้นที่นำถุงยังชีพของช่องสามรวมทั้งข้าวของเครื่องใช้อื่นๆรวบรวมจากเงินส่วนตัวไปส่งมอบให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่หมู่ที่ห้า หกและแปดตำบลบางกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งทันทีที่ก้าวขาลงจากรถนักแสดงทุกคนก็กลายเป็นขวัญใจของพี่ป้านาอาผู้ประสบภัยทั้งหลายไปทันทีโดยเฉพาะหนุ่มบอยปกรณ์ที่โผล่ตรงไหนก็มีชาวบ้านมารุมขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันเพียบเป็นขวัญใจกำลังใจให้กับชาวบ้านได้คลายเครียดจากปัญหาน้ำท่วมได้อย่างดีเลยล่ะค่ะซึ่งนอกจากนี้ทางช่องสามก็ยังมีการมอบเสื้อชูชีพที่ประชาชนนำมาบริจาคมอบไว้ให้ใช้ประโยชน์กันอีกด้วยค่ะ
เราก็มาช่วยแจกของก็เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะครับ เพราะทุกคนก็แบบว่ามีรอยยิ้มนะ เจอบอยเมื่อกี้บอยเป็นไงโดนหอมแก้มไป
ฮะ ครับผม โดนเข้าไปหลายดอกเหมือนกันครับ
<laughs> ครับก็สร้างรอยยิ้มให้ให้ชาวบ้านที่นี่ได้ได้เยอะเหมือนกันครับผม
ฮะ
เป็นกำลังใจให้ทุกๆพื้นที่เลยที่น้ำท่วมนะคะ เราก็รู้ว่าทุกคนลำบากแล้วก็แบบเดี๋ยวทีมช่องสามอีกหลายๆทีมก็จะมาเข้ามาช่วยเหลือค่ะ
ครับผม
ฟากเยบีนางเอกขวัญใจคู่ขวัญของนายมาร์คสาวมากกี้ราศีก็แยกตัวมาสมทบกับค่ายชนลำพีและง้อถอดรูปนำทีมลงพื้นที่น้ำท่วมที่ตำบลสนามแจงอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนำถุงยางชีพขึ้นรถแทรกเตอร์ลุยน้ำไปมอบให้กับชาวบ้านผู้เดือดร้อนก่อนจะนั่งเรือไปมอบถุงยางชีพให้กับชาวบ้านตำบลมหาสอนที่ถูกน้ำท่วมสูงจนไม่สามารถออกมาจากบ้านได้แบบถึงมือเลยล่ะค่ะ
ค่ะก็ต้องช่วยเหลือกันนะนะคะ ถ้า ก็เหมือนครอบครัวเดียวกันนะคะ ถ้าเราไม่ช่วยเหลือกันแล้วใครจะมาช่วยเราใช่ไหมคะ ก็คนละไม้คนละมือค่ะ คนละนิดคนละหน่อย
ด้านผู้จัดนกฉัตรชัยแห่งค่ายแม่ตาและมหานิยมถึงจะมีแผลสดหมาดๆที่เท้าก็ไม่หวั่นใส่ยาสมานเสร็จแล้วก็เดินหน้าทำหน้าที่หัวหน้าแก๊งชายฉกรรจ์นำทีมผู้กำกับเพื่อนซีพี่อุ๋ยนนทรีพร้อมสองนักแสดงจากละครตะวันเดือดท็อปณัฐกรพี่หม่องชลิตรัตน์และน้องเลิฟมาวินทวีผลแมนพัฒนาพลแวะเวียนไปเยี่ยมเยียนชาวตำบลชีน้ำร้ายและผู้ประสบภัยบริเวณประตูระบายน้ำบางโฉมศรีจังหวัดสิงห์บุรีก่อนจะลงเรือล่องไปตามตรอกซอกซอยที่ตอนนี้กลายเป็นคูคลองหอบถุงยังชีพไปมอบให้กับชาวบ้านหมู่สิบสองตำบลหัวไผ่ซึ่งเป็นพื้นที่ประสบภัยที่ห่างไกลจากตัวเมืองมากที่สุดบางคนถึงกับต้องลอยคอออกมารับความช่วยเหลือส่วนที่ติดเกาะอยู่บนชั้นสองของบ้านนานร่วมเดือนได้เห็นพระเอกในดวงใจมาส่งกำลังใจถึงที่ก็ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ที่ทุกหนักกลับกลายเป็นความปลื้มปิติที่ได้เห็นคนดังในจอมายืนอยู่ตรงหน้าแบบนี้นี่แหละค่ะ
ตั้งแต่เล็กๆกระทั่งแก่และเด็กตั้งแต่เล็กๆกระทั่งแก่และเด็ก
จริงๆแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลที่เรามาได้นะครับก็เงินจาก ประชาชนทางบ้านนะครับที่ส่งผ่านครอบครัวข่าวสามเข้ามาเราถึงได้มีโอกาสได้มาช่วยเหลือ พี่น้องที่ประสบภัยนะ
โดยสภาพโดยรวมผมรู้สึก เศร้าใจนะครับที่เห็นสภาพแบบนี้กับทุกๆคนแล้วก็บ้านผมก็ไม่ต่างกันนะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะท่วมน้อยกว่านี้หน่อย <laughs> แล้วก็ดูแลตัวเองได้แต่นี้เราสงสารคนที่เขาไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันบริจาคเข้ามานะครับเงินของทุกท่านก็จะมีผลกับทุกคนที่นี่ผมเห็นรอยยิ้มของคนที่นี่ได้จากความเศร้าหมองของเขาแล้วกลายเป็นรอยยิ้มได้ก็จากความร่วมมือของทุกๆคนนะครับ
ส่วนสาวคนไหนที่กำลังตกหลุมรักซันนี่หนุ่มเฟิร์สเอกพงศ์จากละครเรื่องรอยมารก็เตรียมกรี๊ดยาวต่อเนื่องได้เลยนะคะเพราะว่าละครเรื่องใหม่ดวงตาในดวงใจที่ได้ประกบคู่กับนางเอกในตาซึ้งหยาดทิพย์พร้อมจะลงจอแล้วล่ะค่ะ
มาส่งตาหวานหวานเสน่ห์ให้เคลิ้มกันก่อนละครลงจอเลยล่ะค่ะสำหรับพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกหนุ่มเฟิร์สเอกพงศ์ที่งานนี้ยกทีมนางเอกหยาดทิพย์ราชปาลมาปรางวิราการและหนุ่มนนท์ภูดิตมาเมาส์แบบเผาขนในเปิดกองวิกสามดวงตาในดวงใจวันเสาร์นี้แถมเบื้องลึกเบื้องหลังความทุ่มเทกันแบบสุดตัวของแก๊งโปงลางสาวหยาดที่กว่าจะโชว์หน้าจอเซิ้งกระจายสุดมันกันขนาดนี้เบื้องหลังจะโหดมันฮาขนาดไหนงานนี้มีภาพมาให้ชมเป็นน้ำจิ้มก่อนจัดเต็มให้ในละครด้วยล่ะค่ะ
ค่ะได้ดูหลายอย่างเลยได้ดูว่าเอ่อ character แต่ละคนเป็นไงได้ดูเบื้องหลังการถ่ายทำของเราด้วยแล้วก็ได้ดูโชว์ด้วยได้ดูตั้งแต่ว่าเราซ้อมกันยังไงกว่าจะออกมาเป็นโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะ หลงเสน่ห์ของพระเอกเรื่องของดวงตาดวงใจได้นะคะเพราะว่าการยักคิ้วเนี่ยเป็นการบอกเสน่ห์อย่างหนึ่งของพระเอกของเราค่ะขอห้าสี่สาม ไม่ต้องใช้ไม้นะคะไม่ต้องใช้ไม้นะคะคุณผู้ชมอาจจะหลงโดยไม่ต้องพูดก็ได้นะคะนี่เป็นแค่หนึ่งในเสน่ห์ของพระเอกของเรานะคะ
บรรยากาศที่สนุกสนานวันนี้มันมีมันจะได้รู้แบบนิสัยจริงๆของนางเอกด้วยว่าเป็นคนยังไง ใช่ไหมท่าแท้เออเขาเรียกว่าท่าแท้ของนางเอก
เรื่องนี้รายการนี้อาจจะเป็นรายการเมาส์เผาขนก็ได้
อย่าลืมติดตามนะครับกับเปิดกองวิกสามนะครับก็ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับวันเสาร์นี้นะครับอย่าพลาดนะครับพบกับพวกเราทั้งสี่คนครับกับละครเรื่องดวงตาในดวงใจครับ
และเป็นครั้งแรกค่ะสำหรับนางเอกจ๊ะจิตตาภาที่ได้มาประกบคู่กับหนุ่มสตาร์บัคพงพิษในหนังดังสุดสัปดาห์แนวฮาเรื่องล่าสุดอภินิหารกุมารทะลุมิติที่ได้ฤกษ์บวงสรวงเปิดกล้องไปเมื่อเช้านี้งานนี้ขลังแน่ๆเพราะได้ผู้กำกับใหม่ป้ายแดงถอดด้ามสุภกิจบุญนาคที่ขอปลีกชีวิตพลิกจากพราหมณ์หลวงผู้ทำพิธีแรกนาขวัญก้าวขึ้นมาร่วมเป็นหนึ่งในผู้กำกับหนังดังสุดสัปดาห์ของค่าย My Adverse แถมจัดหนักให้คำกลิ้งกับตลกโจอี้เชิญยิ้มและลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของโป้งเหน่งเชิญยิ้มน้องดังยูโรที่ได้อาจารย์ดีนักแสดงฮาขนาดนี้ก็เตรียมท้องแข็งกันได้เลยใช่ไหมล่ะคะ
เดี๋ยวนี้ครบเพลงรุ่นนี้แล้วเหรอคะ ก็เป็นตลกอะฮะแต่ว่ามีความอภินิหารเข้ามาทำให้มาตลกครับ
ก็ถือว่าเล่นของนะเพราะว่าทุกอย่างในชีวิตในช่วงหนึ่งเนี่ยมีกุมารทองเข้ามาช่วยตลอดค่ะ
ใช่ ฮะก็พยายามทำให้เต็มที่ครับ อยากให้หนังออกมาดีครับ
ก็พี่เขาเป็นผู้กำกับใหม่อะเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของพี่เขาก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ตอนนี้ได้เวลาไปบันเทิงกันต่อกับละครเรื่องรอยไหมกันแล้วนะคะกำลังเข้มข้นสุดๆเลยละค่ะ จบแล้วตีสิบก็มีเรื่องเด็ดพร้อมเสิร์ฟเช่นเคยสำหรับวันนี้จนต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆจากนอริต้าและเครื่องประดับจากอีเต้สวัสดีค่ะ